หากพวกเรากำลังสบายจงปรบมือพลัน เชียงใหม่นี่เป็นดินแดนที่ ต้องบอกได้ว่าผมมีครั้งแรกกับจังหวัดนี้เยอะมากเลย ผมดำน้ำครั้งแรกก็ที่นี่นะครับ เจ้าหน้าที่ก็มาต้อนรับนะครับอ๋ออ๋อนี่แหละครับคุณโน๊ตอยากจะดำเหรอครับอ๋อเคยดำมาก่อนไหมไม่เคยครับเอางี้แล้วกันเออคุณโน๊ตไป ไปเปลี่ยนชุดครับอ๋อเปลี่ยนชุดโอเคใส่ไป อือหือ ขามันเล็กยิ่งกว่า กางเกงของพี่ตูนอะนึกออกไหม อืมยี่สิบนาทีนะใส่ชุดเนี่ยยี่สิบนาทีนะคุณกว่าจะขึ้นมาอุ้ยยี่สิบนาทีเดินไปเป็นจิ้งเหลน น้องทำไงต่อครับอ๋อ ไปเปลี่ยนครับ ทำไมอ่ะพี่ใส่ผิดด้านครับ ทำไมอ่ะซิปมันต้องอยู่ข้างหลังครับ เอาน้องไม่เป็นไรก็ดำอย่างนี้ก็ได้อ๋อพี่ดูดิครับมันตามเชฟอะชุดยุดดำน้ำเนี่ยมันตามเชฟตรงนี้เนี่ยเห็นไหมเป็นเป็นก้นออกมาใช่ไหมฮะพี่ ถ้าพี่ไม่อายเวลาถ่ายรูปก็ได้นะครับพี่ก็คือเนี่ยดูเหมือนพี่ไข่ใหญ่มากเลยครับพี่